คุณใช่ไหมที่กำลังหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูก นี่เลยผมขอแนะนำร้าน 24Pay ร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเอง สะดวกปลอดภัย ไม่มีการ refund ไปเติมที่ 24Pay ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ และอย่าลืมใช้โค้ด RiLyn เพื่อที่ได้ส่วนลดเพิ่มอีก 2%ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ 638 นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวตัวของคอเด็กนะครับ ล่าสุดเลยนะที่เพิ่งเข้ามานะครับ ผมก็ได้ไปปั้นมาสักระยะหนึ่งเรียกว่าระยะหนึ่งดีกว่า เพราะว่า ทีมอะไรมันก็ไม่ค่อยลงตัวนะ มันก็มี test ทีมลองทีมบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าวันนี้นะครับ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มสมัคร Member นะครับ 20 บาทนะ ไปกดกันได้นะครับ เพื่อลุ้นรับของรางวัลของช่องผมในทุกๆเดือนนะ แล้วก็ผมขอพูดเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือคลิป คือตอนแรกอ่ะ ผมว่าเห็นหลายๆคนก็น่าจะเห็นคลิปไปละแต่ว่าก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นคลิปก่อนหน้านี้นะมันกระตุกมากๆนะครับ ผมก็ลองแบบปรับ setting ตรง setting อะไรก็ไม่ค่อย work นะก็เลยกลับมาเป็นเหมือนเดิมละ ก็ขออภัยด้วยนะครับ มา เรามาอัปเดตพลังกันก่อนนะครับ อันดับพลังนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่4นะครับ อันดับที่ 1 เป็นของคุณอดัมนะครับ1.3 ล้านนะครับ ต่อมาคุณอีวานนะครับ1,190,000นะครับ ต่อไปคุณปทูนะครับ หรือว่าคุณอีซี่แมนนะ1,400,000นะครับ แล้วก็มีตื่นจากฝันนะครับ1 ล้านนะ ผมก็อยู่ที่1,300,000นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ต่อมานะครับพันดานอยู่อันดับที่3นะครับตัวละครสุดแกร่งนะครับอยู่อันดับที่4นะครับกิวอยู่อันดับที่1นะครับกิว XDEC นะหรือว่ากิวของพี่โปเต้นะครับใครจะเข้ากิวก็ทักหาพี่โปเต้นะครับไม่ต้องทักหาผมนะผมเป็นแค่ลูกกิวเขานะไม่ได้เป็นหัวกิวนะ แล้วก็ก่อนจะไปดูลานประลองนะครับก็มีกิจกรรมใหม่มานะครับก็คือกิจกรรมของยานบอลอสนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยจะมาตอนที่บอสเกริวแตกนะครับบอสเกริวก็คือบอสในกิวนะครับก็บอสในกิว raid อ่ะ ต้องตีบอสเกริวให้แตกก่อนนะครับตัวยานโบลอสถึงจะมานะใครบางคนที่แบบบอกว่ามันมาแบบทุกๆ14มันมาแบบหลัง14วันหลังเซิร์ฟเปิด7วันหลังเซิร์ฟเปิดนี่ไม่จริงนะครับมันจะมา หลังที่บอสเกริวแตกนะครับ ประมาณนั้นของรางวัลคร่าวๆที่ผมจะแลกก็คือมีตัวของหีบการ buff ทีมหีบการ buff สายหีบการ buff แล้วก็การ up ดาวนะครับพวกของส้มอะไรผมก็ดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะแต้มกันเท่าไหร่นะครับแต้มตอนนี้ก็คุณอีซี่แมนนะครับ400เลยนะโอ้โห เกินไปหรือเปล่า มา เรามาดูดีกว่าว่าอะไรยังไงกันบ้างนะครับก็มาดูที่ย้อนหลังแล้วกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมต้องเก็บตั๋วไว้ให้พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะมีไต่ rank diamond นะครับ มา ก็มีคุณอีซี่แมนนะครับกับคุณอดัมเนี่ยตีผมเยอะมากนะครับ ก็มีทั้งกันได้แล้วก็กันไม่ได้นะครับ อย่างอันเนี้ย กันไม่ได้นะครับ แต่ว่าพอ อะไรบ้างก็สู้ได้นะครับ แล้วก็กันได้ยาวๆเลยนะ ลองทีมเละบ้างอะไรบ้างนะ เป็นเรื่องปกตินะครับ มีโดนตีแตกบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าสู้ลำบากมากนะครับ เพราะว่าพลังเขาไปเนี่ยไปอัพกันเยอะมากๆนะครับ ดูจากคุณ Easy Man ได้นะครับ พลังขึ้นมาแบบพุ่งพล่านมากนะ ก็1.3 ล้านเลยนะครับ ผมเพิ่ง1 ล้านเองนะ มาเดี๋ยวพาไปดู replay นะครับ มาดูของคุณอดัมก่อนละกันนะครับ คุณอดัมเนี่ยเป็นคนเดียวนะครับที่มีตัวของ ซูริวนะครับ เป็นคนเดียวในเซิร์ฟเลยนะ แต่ผมไม่มั่นใจน่าจะเป็นซูริว part 1ไม่มีอาวุธด้วยนะครับซูริวเนี่ยถ้าเกิดใครจะเอานะครับต้องเป็นซูริว part 2มีอาวุธนะ แต่ว่าส่วนตัวผมก็ไม่เชียร์เท่าไหร่นะ ไม่เชียร์เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าฟุกก็มาแล้วไม่ได้เล่นอยู่แล้ว มาแล้วผมเปิดไปก่อนเลยไง ฟูบุกิตั้นเข้าไปนะ แล้วก็ทะเลต่อยเข้ามาหมัดแรก ต่อยเข้าไป ปั๊มโอ้โห38 ล้านบอกเลยว่าหายกันหมดนะเหลือ3ตัวนะครับ เหลือซอมบี้แมนที่ล้มไปแล้วแล้วเอ้ยเหลือซูริวนะครับซูริวแล้วก็ทะเลแล้วก็เด็กนะครับ มาทะเลต่อยหมัดที่2นะครับ อันนี้มี buff คิงนะ แล้วก็เหลือ3 target ก็จะเบาลงหน่อยนะครับ เหลือ5 ล้านนะ แล้วก็ทัตซึมากิฟูบุไคเคียเต้ไปต่อนะ ยังอยู่ยังอยู่ ซูริวก็ยังยืนอยู่นะครับ แล้วก็คิงมา เดี๋ยวตาเขาต่อยนะครับ ทั้งซูริวทั้งทะเลเลยนะ ดูทะเลต่อยก่อนว่าทะเลต่อยเท่าไหร่นะครับ ทะเลต่อยไปที่บัตรแรกบับโอ้โห42 ล้านหายไป3ตัวนะ ด้านหน้าเราก็แทบไม่ได้ปั้นเลยนะครับด้านเราปั้นแค่ตัวด้านหลังนะ ต่อยเข้ามาต่อยเข้ามา โอ้โหซูริว part 1นะอันนี้ มา ซอมบี้แมนแล้วซัดต่อ แล้วก็ไล่ตีจากคิงนะครับ หมัดที่2บับโอ้โห904,000ซูริวหายไปเลยนะ แล้วก็จะเหลือแบบนี่แหละสู้กันนะครับ ทะเลกับตัว ทะเลด้วยกันนะ ต่อยกันแบบนัวๆนะนี้ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะสำหรับตรงนี้นะครับ บอกเลยว่ายับยูยี่นะ ซูริวผมก็ไม่ค่อยเชียร์นะสำหรับบางคนเขาอาจจะแบบไปแบกฮีโร่หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมนั้น ไม่ได้ทำอะไรนะ ซูริวนี่ผมไม่ทำเลยนะ ตัววงล้อนี่ผมเอาแค่แบบ ถ้าเกิดจะเอาจริงๆก็คือมีแค่โบลอสนะครับ มาเดี๋ยวมาดู replay นี้นะครับ replay นี้เป็นของคุณ Easy Man นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวคอของโบลอสนะครับ ว่าคอโบลอสเนี่ยมันจะสู้ คอทาง คอเด็กได้หรือเปล่านะครับ เรื่องความหนานะ มา คอโบลอสนะครับ เป็นคอที่ มันจะมีลด damage ลานประลอง 30% แล้วก็เพิ่ม damage ลานประลอง 30% นะครับ แต่ว่าพอมาอยู่หน้าคอของเด็กแล้วเนี่ย มันทำให้คอเด็กนะครับทำให้ ตัวลด damage ลานประลองกับเพิ่ม damage ลานประลองของโบลอสเนี่ยมันไม่เห็นผลนะครับอันนี้บางคนอาจจะยังไม่รู้นะแต่ผมบอกไว้เลยนะครับตรงนี้ ทะเลต่อยมาหมัดแรกบับโอ้โห67 ล้านหายไปหมดเลยนะครับหรือ2ตัวที่มีไม่ย่อทอนะครับ มีปู่บอมกับซอมบี้แมนที่มีลมนะแต่ว่า ปู่บอมมีไม่ย่อทอนะครับนี่แหละคือโบลอสนะครับ คือมันก็ถามว่าบางไหมมันก็บางลงเยอะนะครับถ้าเกิดไม่มีลด damage ลานประลองกับเพิ่ม damage ลานประลองเนี่ย ตัวความหนาอะไรเงี้ยมันก็จะหายไปเยอะนะ damage อะไรเงี้ย มาเดี๋ยวมาดู ล่าสุดเลยกันนะครับคุณอีซี่แมนนะ คุณอีซี่แมนนี่พลังขึ้นมาเยอะน่าจะแบบเป็นของทองนะแล้วก็อันนี้คุณอีซี่แมนนะครับไวกว่านะอันนี้คือแบบ น่าจะโดนเซิร์งนะผมว่าอนาคตอีกแบบไม่นานนะผมว่าอีก อาทิตย์2อาทิตย์อะผมไม่ถึง2อาทิตย์ด้วยผมว่าไม่นานนี่แหละน่าจะโดนเซิร์งนี่แหละแบบไม่กี่วันนี่แหละมาเขาเปิดก่อนนะครับแล้วก็ให้ฟูบุกิไล่ลำมานะ ต่อไปนะครับคิงไล่ติมานะ แล้วก็ ใบมีดหมุนวนนะแล้วก็ทะเลนะครับ ทะเลต่อยมา1หมัดหมัดแรกต่อยไปป้ามโอ้โห64ล้านนะครับ64ล้านผมหายหมดเลยนะเหลือ2ตัวนะเหลือซอมบี้แมนกับตัวของทะเลนะที่จริงเหลือ1ตัวนั่นแหละซอมบี้แมนมันล้มไปแล้วนะครับ สู้ไม่ไหวแล้วอันนี้คือ speed เขาเยอะมากนะครับ แต่เดี๋ยวทะเลเราต่อยบ้านะอันนี้พอเหลือ1 target ปุ๊บทะเลมันจะต่อยเบานะครับ ทะเลเนี่ยจุดอ่อนของมันนะครับคือยิ่งอีกฝ่ายเหลือน้อยเนี่ยทะเลมันจะต่อยเบานะครับดูจาก damage นะจากเมื่อกี้20ล้าน60กว่าล้านนะเหลือแบบ300,000นะครับต่อยขึ้นไป38ล้านนะครับหายไป4ตัวเหลือซอมบี้แมนกับ นี่หายไป3ตัวนะเหลือซอมบี้แมนเด็กแล้วก็ทะเลนะครับ บอกเลยว่าอยู่นะแล้วก็ใบมือหมุนวนปับ ยังอยู่ยังอยู่แต่โล่เราเอาคูณ2ไงแล้วต่อยมาบับโอ้โห103,000บอกเลยว่ายังอยู่ยังอยู่แล้วเราต่อยคืนไป3 target 16ล้านนะครับ หมาแล้ว ตัวของซอมบี้แมนเขาเปิดมาก่อนนะซอมบี้แมนคุณประทูนะเปิดมายังยืนอยู่ยังยืนอยู่ไม่ฟาดเข้าไป โล่เราคูณ2นะครับโล่เราคูณ2นะ ต่อยมา5ล้านซอมบี้แมนมันไม่ตายไงมันลุกขึ้นมาไงประเด็นน่ะ มา600,000นะ มา ปรับยังยืนอยู่ ยังยืนอยู่ยังยืนอยู่แล้วต่อไปตาเราสวนไงต่อยมาหมัดที่2หมัดที่เท่าไหร่ไม่รู้ว่า50,000แล้วเราสวนเข้าไป2 target ต่อยเข้าไปปั๊บโอ้โหไป5ล้าน บอกเลยว่าพอเหลือ1ตัวเนี่ยล้มกันไม่ลงนะครับ ทั้งวันนะ ผมว่าพรุ่งนี้ผมน่าจะโดนเซิร์งแน่เลย เพราะว่า ถ้าเกิดผมไม่รีบไต่เนี่ยน่าจะไม่ได้อยู่ที่หนึ่งนะ มันตีกันไม่ตายไงประเด็นอะเนี่ยพอเหลือทะเลมันตีกันไม่ตาย แม่งเอ่ย ต่อยกันไปต่อยกันมาต่อยกันไม่ตายนะก็ พอต่อยกันไม่ตายปุ๊บคนที่ยืนฝั่ง อันดับไอ้คนที่โดนตีเนี่ยก็จะชนะไปเลยนะครับ โอ้โห ผมว่าไม่นานนะเดี๋ยวโดนแน่ๆนะครับคุณอดัมกับคุณอีวานเนี่ยยังหมกอยู่นะครับบอกไว้เลยนะคุณอดัมกับคุณอีวานยังหมกอยู่นะครับยังไม่เอาจริงนะยังไม่เอาจริงนะก็ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็มาทำคลิปใหม่นะเพราะว่าคลิปเก่ามันกระตุกนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ